มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมานังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
เมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะ
ที ฆายุโก ภวสัพพิ สุขี ทีฆายุโกภวทุกขโรคพยาเวราสธัมมานุภาเวนัสตา
เตียง มีศักยภาพให้บริการทางด้านการแพทย์ ครอบคลุมตามมาตรฐานจังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 13 อำเภอ ซึ่งปัจจุบันมีประชากรรวมเฉลี่ยวันละ 1,623 ราย บาทถ้วน สำหรับก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุแบบบูรณาการ 7 ชั้น พื้นที่ใช้สอยในวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2000 เราตลอดจนผู้มารับบริการ ในการวางในวันนี้ บัดนี้ ได้เวลา
สัพยา นัง ทิวา
ประธานได้วางแผ่นศิลาฤกษ์ลง ณ ที่แท่นวางศิลาฤกษ์แล้วนะคะ
โต สุขโน โตโม โต